นะ
เออ
นี่ลาหรือไล่ครับ
ล่าหรือไล่
ลาหรือไล่ครับ
ไล่จ้ะ
อาจารย์กี้ครับวันนี้มาร่วมงานวันนี้ครับ
ค่ะ อันนี้เหมือนแก๊งแบบอันตะ
อันต่อแล้ว
ทำไมล่ะ
อันตรายที่อยู่แถวปากซอยอ่ะ
อ๋อ
อเล็กบอก
ไอ
เออ
ฝั่งนี้แล้วมาฝั่งนี้แล้ว
มันไปอยู่ตรงนู้นแล้ว
อ่ะเธอเอาวันนี้มาร่วมงานก่อนเอามาไปวันนี้มาร่วมงานอะไรยังไงฮะ
ฝั่งนี้ดูเบาหน่อย วันนี้มาร่วมงานค่ะ ก็เป็นการร่วมมือกันค่ะ ระหว่างสถานทูตอิตาลีค่ะ แล้วก็กระทรวงพาณิชย์ของอิตาลีค่ะ แล้วก็ร่วมกับ Shopee ด้วย
เออ
ก็คือเป็นการเอาของเด็ดของดังจากอิตาลีที่เป็นของนำเข้าอิตาลีแท้ๆนะคะ เข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันของ Shopee ก็คือสามารถที่จะซื้อกันได้เลย
ครับ
แต่วันนี้งานที่เรามีก็คือว่าเราจะมีสินค้าบางส่วนที่เอามาให้เห็นกับตาว่าของแต่ละอย่างมันเป็นยังไง
เออ
ถ้าเกิดว่าเรามาเห็นแล้วอยากได้ก็สามารถสแกนได้เลย แล้วก็มีส่วนลดมากมายค่ะ
ครับเรามีเลงอะไรไหมฮะวันนี้
วันนี้ก็จะมากับคุณอเล็กธีรเดชก็จะมีความเล็งพวกน้ำมันมะกอกต่างๆค่ะ
น้ำมันมัน
ใช่ เป็น feel เขาพยายามอยากจะให้เราทำกับข้าวให้เป็น
อ๋อ
อยากให้เรามีจิตวิญญาณความเป็นมิสิแม่สีเรือน
พอเป็นแม่สีเรือนเงี้ยเหรอ
ใช่
อืม
ซึ่งปกติเรามีอยู่แล้ว
ไม่มีเลย
เออ
อาฝากงานหน่อยครับผม
ฝากงานนี้หน่อยลูก
ค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ของเด็ดของดังของอิตาลีนะคะ มาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะคะ ก็สามารถมารับชมกันได้ มาดูของกันได้นะคะ จนถึงวันที่หนึ่งตุลาคม หรือไม่ก็เอาง่ายๆก็คือเข้าแอป Shopee ได้เลยค่ะ
เออ เลิกเหงาเลิกโสดหรือยัง
ยังเลยอ่ะ
อ้าว
แต่ล่าสุดเขาจับคู่กันแล้ว
เออ
ใครอ่ะ
ปอ
เออ
อ๋อใช่
อ่ะยังไงสิ
feel แฟนเนาะ
feel แฟน
อ๋อไม่ใช่
<laughs> ทำไมอ่ะทำไมใส่หัวล่ะ
เอาจริงๆนะ เนี่ยก็รู้สึกว่า เริ่มเบื่อแล้วเหมือนกัน
เบื่อเรื่อง
อะไร
เบื่ออะไร
กับการต้องออกมาพูดว่าไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ฉันอยากมีจริตที่มีไมค์ล้อมแบบนี้แล้วพูดว่าคุยคุยกันอยู่
แล้ว เออ แต่
แต่มันไม่เกิดขึ้นสักที
อ่ะแล้วแล้วทำไมกับปอถึงไม่ใช่อ่ะ
เออ
คือปอเนี่ยเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว แล้วก็จริงๆอ่ะอันนั้นนะคือวันเกิดนาง
เออ
เราก็คิดไว้แล้วแหละว่าน่าจะไม่ได้ไม่ได้เจอไม่ได้เจอนางอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าพี่ในแคปชั่นมันมีแคปคือเราเข้าใจในสถานการณ์ เราก็เข้าใจว่าเออคนอื่นจะเข้าใจกับเรา ซึ่งเปล่าคนอ่านเราก็รู้สึกว่าแคปชั่นหวานมาก ซึ่งจริงๆมันไม่มีอะไรเลย คือเขาทำงานอยู่ตรงข้ามเรา
อ่า
แล้วเราโทรไป happy birthday เขาอะไรเงี้ยเราก็รู้ว่าอ๋อเขาทำงานอยู่ตรงข้ามเรา
เออเออเออ
เอาว่างนี่แกยังไม่ถ่ายนี่แกมากินข้าวกับฉัน
เออ
เราก็แบบเออซื้อเค้กซื้ออะไรเตรียมไว้ความเศร้าของนางก็คือ
เออ คือ
นางนางเหมือนนางอดทนไม่คือนางคงไม่คิดว่าจะมีใครแบบว่า มาซื้อเค้กเซอร์ไพรส์วันเกิดนางนางก็เลย ซื้อเค้กแล้วเป่าเทียนคนเดียว
อ๋อ
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างพอเห็นตอนเขาเป่าเทียน
เขาโพสต์ลงไอจี
เออเออเออ
แล้วเป็นเสียงแบบ Happy birthday to me Happy birthday นี่แบบทำไมเศร้าขนาดเนี้ยนี่ก็เลยเขียนแคปชั่นไปบอกว่าคือคือไม่ต้องเป่า ไม่ต้องเป่าเทียนคนเดียวไม่ต้องเป่าเค้กคนเดียวนะ เพราะว่าเตรียมไว้แล้วแค่รอหน่อย
ก็เลยเริ่มคุยกันตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้อ๋อไม่ใช่
เออ
อ๋อ
ไม่ใช่ วันเกิดเขาเพิ่งเมื่อวานเองอ่ะ
แล้วเหตุเหตุการณ์นี้มันทำให้เขาตกหลุมรักเราไหมคะ
อุ้ย
ก็ไม่นะ
อ้าว
หรอ
ก็ไม่เห็นเนาะฮะ
อันนี้เราเช็คแล้วเหรอ เราเช็คแล้วเหรอ
ก็ไม่ไม่ไม่ มีวี่แววอ่ะ
มันมีโอกาสไหม มันมีโอกาสแบบผีผลักแบบ ป้ากัน
มันมีโอกาสผีผลักไหมถ้ามองในมุมแจ็คกี้นะ ไม่มีกลิ่น
ทำไมเราดูปิดกั้นขนาดนั้นเลยอ่ะ
มันไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
เออ เราปิดกั้นหรือเขาปิดกั้น
ฉันไม่ได้ปิดกั้นนะ แต่ว่าก็ไม่หลอกตัวเอง
เออ เอา
มันมันไม่มีกลิ่นเลยอ่ะ
เออ
หรือว่ารอเขาเริ่มก่อนหรือว่ายังไง
เออมันไม่มีกลิ่น
รอเขาเริ่มเปิดทางเปิดโอกาสก่อน
มันก็รู้จักกันมานานแล้วเนาะ
เออ
อ๋อ
ดูพูดขนาดนี้ก็ต้องแล้วล่ะ
ดูพูดแล้วขนาดนี้แล้วเนาะ
มันก็รู้จักกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็ ไม่รู้ว่ามันมันไม่เห็นอ่ะ
มันไม่เห็นเลย
มันไม่เห็น
แต่ไม่รู้สึกหรอว่าเคมีเราสองคนมันได้
เออ
รู้
เออ
เรารู้สึก
เรารู้สึก
และเราพยายามยัดเยียดความเป็นเมียให้เขาแล้ว
แต่
ไม่ไม่ถามยัดยังไงยัด
ยัดยังไง
ฮะ
ยัดยังไงยัดยังไง
ยัดยังไง
เวลาที่เราเต้นด้วยกันลง TikTok แล้วเราเห็นว่า
เออ
เนี่ยเราคือกิ่งทองและใบ
เข้ากัน
ใบโยก
หยก
ด้วยความเอว
เราคือผีเน่ากับโลงผูก
เออ
ดังนั้นเราก็พยายามบอกเขาว่าเนี่ยดูดิ
เราเหมาะกันนะ
มันเหมาะกันมากเลยอะ
เออ
แล้วไม่งั้นแจ็คกี้แจ็คกี้รู้สึกไงกับการที่เขาเต้นเราเอวเขาบอกว่าเอวใส่
อะไรเงี้ย นาง
ห้าจี เรามองตรงนั้นยังไงบ้าง
เออ
เออด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันมานาน
เออ
เราก็จะรู้ว่าในทุกการเด้งของเขา มันจะส่งผลต่ออาการปวดหลัง
เออ
ใช่เราก็จะรู้สึกว่าแบบเหมือนทุกครั้งที่แบบว่าไปไหนมาไหนนึกจะแบบโอ๊ยแบบเจ็บหลังไปหมดคือนางคงนางคงเด้งมาหลายปีเกินน่ะนึกออกไหมนางก็บอกนางปวดหลังแต่ว่าทุกครั้งที่บอกว่าปวดหลังฉันเห็นขึ้นเวทีก็
เออ ก็เด้งต่อ
ก็นึกว่า ห้าจี
เออ
เราเคิร์ฟมาเคิร์ฟมากับ
อืม
ห้าจี
ใช่ไหม
เขาอะ
ไม่ได้คล้องกับ ห้าจี
เออ
เพราะเราก็ สิบจี เหมือนกัน
โอ้ ก็คือเขาแรงเขาแรงมาเราก็แรงตอบนี่เหรอ่
ใช ดูเวลาเต้นคู่จนมีใครเคยยอม
สิบจีเป็นยังไง
เออ
ใครที่ไหน
ขอดูแม่น้องบอง สิบจี หน่อย ตัวอย่างค่ะ
หรอ
ได้ไหม
ชุดไม่ได้
อย่าเลย
ชุดไม่ได้
ชุดรัดเชีย
ชุดมันรัด
เออฉันมันรักฉันมันรักเออ
จริงๆแจ็คกี้กลัวงงไหมเพราะข่าวมันพอเราออกงานทุกอีเวนต์ไงข่าวมันก็จะเปลี่ยนแบบว่าเดี๋ยวครั้งที่แล้วก็เป็นโอตาครั้ง
ค่ะ
โคตะเออ
นี้ก็เออ หนุ่มๆเปลี่ยนไปเรื่อยทุกอีเวนต์
เคมีสาธารณะ
ก็เลยก็เลยบอกไปรอบที่แล้วว่า
ว่า
คือทั้งหมดทั้งมวลที่เคยเป็นข่าวกับเราอะถ้ามันมีคนที่เป็นคนจริงๆบ้างที่แบบ
ที่ผ่านมาไม่ใช่คน
คุยกับเราอะ
มัน ที่ว่ามันแค่ชื่อเหรอ
ที่ว่าเป็นตัวจริงบ้างเงี้ยก็จะรู้สึกดีแต่ว่า
อ๋อ เออ
มันก็ไม่เคยแบบมันก็ไม่เคยมีตัวจริง
เออ
อยู่ในนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยเศร้า
ยืนยันตรงนี้เลย
โอ้ย
อ่ะ
เอาดราม่าเฉย
อ่ะแล้วแล้วมันมีคนอื่นๆไหมนอกจากแบบว่าคนที่เราไอเนี่ยเป็นข่าวเราเป็นคนแอบ
ที่ไม่ได้เป็นข่าว
เออที่ไม่ได้เป็น
ที่ไม่ได้เป็นข่าวอ่ะ
อ่ะมีไหม
ข่าวอ่ะที่มาจีบมีไหม
เออ
มี
มี
อ่ะไม่เห็นเล่าเลยอ่ะ
เออ
มันก็มี
เยอะไหมมีเยอะไหม
เนี่ยเราอ่ะก็ไม่เห็นเล่าเลย
แปลกๆเออคือมันก็มีเข้ามาบ้าง
อ่
เออ
ค่ะใช่แต่ว่ามันก็จะแบบไม่ได้
า
ไม่ได้เข้ามาแล้วคุยแล้วก็เป็นคนคุยแล้วก็ได้ออกมาพูดอย่างเงี้ยมันมันไม่มันไม่ทันขนาดนั้นมันจะแค่เป็น feel แบบ รู้จักกันพูดคุยกันอ่ะไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแบบทุกอย่างมันจะเร็วมากใช
อ้าว เกิด อืม
มีส่งแปลกๆมาไหมส่งอะไร
่
แปลก
แปลกๆส่งส่ง
ทรงแปลกทรงแปลกๆเหรอ
ๆแบบเนี้ย
รูปแปลกๆส่งรูป
อ๋อส่งรูปแปลกๆเหรอ
แบบเนี้ย
อ๋อ ก็มีก็มีก็มีค่ะแต่
เออ
อ่ะ ตัดมุกตัดกูซะแล้ว
เออคิดเหมือนกัน
เออ
คิดเหมือนกันว่าหรือเราเยอะไปนะหรือว่าเราตั้งสเปคสูงไปหรือเปล่า
ก็มี
เออ
แต่เราก็รู้สึกว่า เราก็ลดทอนจนไม่เหลืออะไรแล้วนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
จากเดิมสเปคเราอยู่ที่ตรงไหนนะ
ก็เกตวลินทร์นะคิดดูสิ
โอ้โห
อ่ะแล้วตอนนี้เป็นยังไง
ตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้เหลือปออนบได้ยัง
ปออนุอนบ
อุ้ยแรงอยู่นะแรงอยู่นะ
โอ้ย
เออ
อุ้ยบูลลี่บูลลี่
ไม่ไม่ก็แบบว่าเขาหล่อเขาล่ำอยู่นะฉันจะ
อ่ะตอนอ่ะ
เอาเองนะ แทนไปที่ป้าคนนั้นด้วยที่จำค่ะ
สู้แทนนะอ๋อ
อ่ะแล้วตอนนี้ลูกสเปคเราเหลือแค่ไหนแล้วอ่ะ
โอเค ก็ คือจริงๆถ้าจะเป็นจริงๆอ่ะขอแค่พื้นฐานความเป็นคนดี
เออ
คือไม่ต้องคือเข้าใจว่าไม่มีใครดีล้นฟ้าหรือว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่าพื้นฐานเป็นคนดีรู้ว่าอันไหนทำแล้วถูกอันไหนทำแล้วผิดแค่นี้เราก็ลองมาคุยกันก่อนว่ามันสามารถที่จะไปด้วยกันได้ไหม
เออ อืม เออ
อ๋อ
แล้วก็ภาวนาฟ้าฝนอยากจะแบบสัมภาษณ์แล้วมีการประกาศสักทีว่า คุยอยู่จ้า
อ่า
เมื่อกี้ที่ช่วยคนแก่ข้ามถนน
นี้
ฮะ อะไรวะ
คนดีไง
พี่สุดคนดี
โอ้โห
เสนอตัว
ไม่นะถ้าให้แจ็คกี้เลือกแบบไปโพสต์พระแม่ลักษมีแจ็คกี้จะเอารูปใครไป
ใช่ หรือว่าเคยแล้ว
ไอโทสเหรอ
อืม
เออ
จะไปไอโทสพระแม่
ไอโทเออ
เออ
ลักษมีเหรอ ก็
เอารูปใคร
ก็ก็เคยแล้ว
เอา
อ้าว
หนูหยิบลูกใครไปลูก
หยิบลูกใครไป
หนู
เออเขาลุ้นมากอันเนี้ย
หนู หนูหยิบหนูไม่ได้หยิบรูปใครคือวันนั้นน่ะหนูไป ถ่าย YouTube
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าคือหนูถ่ายงานลูกค้าเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกค้าบอกว่าเธอทำไม่ครบ
อืม
ขอเอาโทรศัพท์ไปทำแบบ ต่อหน้าพระแม่ได้ไหมเขาต้องการเก็บฟุต
อืม
ไอเราอ่ะก็เปิดแบบ ไอ จีเออแล้วก็เปิด
เออ
ไอ จี แล้วก็ทำเป็นแบบส่องให้พระแม่ดูคือตอนนั้นเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะ
จะเป็นใคร
จะเป็นรูปใครแล้วเป็นรูปใครสรุป
จะเป็นใคร ก็เป็นรูปของคนที่โพสต์รูปล่าสุด
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ซึ่งเดี๋ยวถ้าได้คุยกันจะมาบอก
โอ้โห
อ๋อ
อีเวนต์หน้าเหรอ
อยู่ได้เหรอ
คนไทยไหม
คนไทย
ในวงการไหม
ในวงการ
เออ
อ่ะไม่งั้นเพราะ
พระเอกนะพระเอกไหม
พระเอกไหม
ไม่บอกหรอก
อ่ะไม่งั้นพอเปิด
เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวรอบหน้าพี่น้องอีก
แล้วพอวันนั้นเปิดพอวันนั้นมันเปิดไปแล้วก็คือมันมี feedback กลับมายังไงบ้างหรือว่าคืบหน้า
ตอนแรกเราก็แบบเออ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 อย่าง
บอกพระแม่ว่าไง
เออบอกพระแม่
นี้ไง
บอกพระแม่ว่าไง
ว่าไง
บอกให้แม่ว่าให้แม่คะเอาประมาณนี้นะคะคือเราก็ไม่ได้พูดจริงเพราะว่าเพราะว่าลูกค้าอยากได้ฟู้ดนึกออกไหมคือลูกค้าอยากได้ฟู้ดเราก็แฮ่
เออ <laughs>
ให้ลูกค้าได้ฟู้ด on air แล้ว on air แล้ว
เปิดดิ
ใช่ เราก็แฮ่แฮ่เสร็จปุ๊บเราตอนเราเอามือถือมาดูแล้วก็อุ้ยตกใจ
เป็นลูกเขา
รูปคนที่เพิ่งโพสเราก็จะแต่ละแม่จะเข้าใจผิดหรือเปล่าเนี่ยแต่ว่า
โอ้โห
ก็ไม่ติดนะเออ
แล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้เขารู้ยังว่าเรา
ก็เนี่ย ก็ยังไม่เห็นหนทางยังไม่เห็นการที่จะแบบ สามารถพูดคุยกัน
ไม่งั้นแจ็คกี้ช่วยบอกคำอ่ะสามสามสามคำก็ได้ที่รู้สึกว่าจำกัดความเป็นเขาเราจะได้รู้สึกแบบว่าตีวงแคบมาลง
เข้ม
เข้ม
เกมมาเลยเหรอ
เกส
ไม่บอกหรอก
อีกคำหนึ่งอีกสองคำ
อ่ะอีกสองอัน
อีกสองคำ
เข้ม
เข้ม
สามคำคือไม่ไม่รู้แล้วว่า
อีกอ่ะอีกสองอันอ่ะระบุระบุตัวตนเขา
หล่อเข้ม
หรอ
จิตใจดี
เออ
อายุเยอะไหม เล่าไหม
ก็ล่ำอยู่ก็ได้อยู่
รัศมีแข
ก็รับอยู่
หล่อเข้ม
หรอ
เธอรัศมีแขแล้วนะ
ล่
แข
เออล่าสุดเป็นรัศมีแขแล้ว
เออ
ก็คือสัมภาษณ์รอบหน้าก็คือไม่มีการปฏิสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้นกับคุณรัศมีแข
ไม่มี
ำโอ้เบรกเร็วเบรกเร็ว
เออ
ผู้จัดการโชว์นะ
แสดงว่าเราทำสถิติไว้แล้วว่าเวลาเราบอกว่าคุยกับใครอยู่จะไม่ได้คุย
บอกสื่อปุ๊บ หายไปเลย
ใช่
หรือว่าต้องเงียบๆแจ็คกี้อย่าแบบกระโตกกระตาก
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ หนูก็เริ่มท้อแล้วว่า
หมอ หมอดูบอกว่าไงดวงความรักหมอดูบอกว่าไง
หมอดูก็ หลังๆไม่ได้ดูเลยอ่ะดูเมื่อนานมากมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นานมากมาแล้วเขาบอกไหมว่าเราอาภัพไหมหรือว่าเราแบบพุ่งพลาดหรือไง
เขาก็บอกแค่ว่าเอออาจจะแบบเป็นคนมีตำหนินะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นก็อย่างที่บอกไปอาจจะเป็นต่างชาติหรือว่าเป็นคนที่มีครอบครัวมาแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าตำหนิไม่ตำหนิมันก็อยู่ที่จิตใจของเราถ้าเราชอบคนนี้แล้วเขามีไฝที่แก้มเราก็รู้สึกว่านี่คือตำหนิแล้ว
เพราะหลายคนมองว่า
อนันดาเลย
เออ
เพราะหลายคนไม่เชื่อว่าสวยขนาดนี้ทำไมยังโสดอาจจะมีเก็บไว้แต่ไม่เล่า
เออ
เอาจริงป้าอยากให้เป็นอย่างนั้นมากเลยอะ อยากมีคนเก็บไว้
คนนี้หรือเปล่าคะ
คนไหนคะใช่เทปนี้ใช่เทปนี้ค่ะ
ใครล่ะ
แต่เห็น
พี่ดูสิตั้งแต่กี่เดือนไหนอะพี่ดูสิเทปเนี้ย
เออรู้รู้สึกรู้
เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นเลยค่ะ
รู้
เออ
รู้สึกไงคำว่าสวยมักนกตลกมักได้เพราะเราดูครบครบสูตรนะคะ
อ่าเดี๋ยวดิฉันจะทำการ
อ่า
อธิบายให้เข้าใจ
ค่ะ
สวยมักนกตลกมักได้มันไม่มีอยู่จริง
อ้าว
นะคะเพราะว่าคนที่สวยจะให้คนที่ตลกเป็นคนสะพานเป็นสะพาน
เออ
ให้มันได้ผู้ชายค่ะ
อ๋อ
เออ
มันนางคนที่สวยจะยืนรอทำท่าสวยๆแล้วบอกสะกิดบอกอีตลกว่า เธอผู้ชายคนนี้ดีจังเลยอ่ะไปดิวให้หน่อยสิเราอีตลกเนี่
นี่ใส่เหมือนอีเสเลย
อ่ะเราเป็นตลกเหรอ
ย เนี่ยอีตลกเนี่ยแหละ
อ้าว
รับบทนี้
ที่จะต้องทำหน้าที่เธอเพื่อนเราชอบอ่ะเอ้ยไปหาใคร
เออ
เนี่ยไปหาเพื่อนเราก็คือสุดท้ายคนได้คือ
อีสวย
สวย
สวย
อ่าแล้วเราแล้วเราแล้วเราทำยังไงอ่ะกลับบ้าน
ไม่แต่เราเราก็สวยนะ
เราก็กลับบ้านเราก็ให้เออดูว่าเพื่อนเรากลับบ้านครบทุกคนไหมปลอดภัยหรือเปล่
อ๋อไม่เรา
ได้บุญแล้วได้
า
เคยเคยลองสลับหน้าที่หรือเปล่า
บุญ
ไม่เคย
เราเป็นคนสวยบ้างอะไรเงี้ย
เอาจริงๆมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยเพราะว่าทุกครั้งที่ไปกับเพื่อนแล้วตั้งใจตั้งใจจะไปก็จะลงเอยที่ร้านไม่มีคน
ไปร้านไหนวะ
ไหน
ไพรเวทไปไพรเวทแบบปิดไพรเวท
ปิดเหรอ ปิดเหรอ
มันอยู่ที่ดวงเชื่อนี่ นี่ไปร้านไหนนะโต๊ะฉันน่ะเป็นโต๊ะเดียวตลอดเลย
ฉันว่าชีวิตฉันเศร้าแล้วนะ
ทำไมมัน เป็นอย่างเงี้ย
ไปไวหรือเปล่า
ฮะ
เราไปสองทุ่มหรือเปล่า
ไปไวหรือเปล่า ไปสองทุ่มหรือเปล่า
แต่ฉันก็อยู่ยันจบนะ
<laughs> ก็ไม่มีคนเหรอ
ก็มันก็ไม่มีคน ฉันก็อยู่กับนักร้องตลอดเลย
โอเค โอเคเข้าใจได้แล้ว
อืม
เป็นกำลังใจให้นะ
อ่าหวังว่า หวังว่ารอบหน้าเนาะ
เออ
นะสักทีนะคะ บออานบได้แหละลงที่บออานบ
อะไรนะคะ
เจ็บคอวะ
อะไรนะ เออรอบหน้าต้องมีคนคุยใช่ใช่จะต้องแบบมาสัมภาษณ์ว่ามีคนคุย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
งานจอย